Children to maintain valuable tradition and culture.
พ่อกับแม่ของเราเจอกันครั้งแรกก็เพราะงาน ชายเรือบก ข้าวเม่างั้นเหรอ
หอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา เทวาช่วยรักษาเธอ
เขียนปั้น สืบทอดกันในสายเลือดไทย เชื่อมั่นประเทศไทย โลก
เชิญครับสมาชิกและผู้บริหารนะเทศบาลในอำเภอพญาสูนะครับที่ท่านได้ มอบนะขวัญ
ยิ้มยิ้มหน่อยครับ ยิ้มครับ ยิ้มสู้
สอ ทีมทิชาชัยสุภกิจเจริญนะครับครับ นะครับขอเรียนเชิญครับ
ช่วยนำไม้มาตรงนี้สักตัวสองตัวนะครับนะตัวเดียวไม่พอ
เอาทางลูกก่อนนะ
เทศบาลเนินกุ่ม ใจบันดาลแรง เพียงติดมือเตรียม ใจบันดาลแรง
สบายสบาย
เขาจะมาอยู่มุมแดง เสื้อสีแดง นะครับ กรรมการจะยกธงให้ชัดๆด้วยนะครับนะ
เข้าเส้นชัยหรือไม่เรายังมอง
นะครับ หนองยาไทยหนองยาไทยครับ ต้องมาจากประเทศต้องการเป็นยังไงหนองยาไทยหนองยาไทยหนีขึ้นไปหนองยาไทยไป เที่ยวเหมือนกันหนองยาไทยกับแอปเปิล
ท่านผู้นำนานจะมารีก็เดี๋ยวเตรียมดูกระแสน้ำกันนะครับ เราก็ เข้าไปเข้าเส้นเป็นที่เรียบร้อย
ล้ม ถ้าอย่างนี้มึงจะถ้าล้มมึงไม่ต้องแข่งแล้วพี่หลัง ถ้าไวทำอะไรก็ค่อยๆไป
แม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องติดตัวผมนำไปเลยต่อยติดตัวผมนำเลยต่อยจับถุงไปดูจีจีจีไปถุงว่าไงไปถุงหนักถุง ลงแล้วลงแล้ว ไปติดตัวผมหนีลงมาพอหนีติดตัวหนีคนใจตรงนั้นจอดคุยกันอยู่ที่ลงพอหนีหนีแล้วก็เอา เป็นไทย หลวงพ่อโพร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะ หลวงพ่อโพเป็นเรือชนะจ้า ต่อไปเป็นการพบกันในคู่ที่สี่ เอาละนะ ต่อไปเป็นคู่ที่7 8 9ครับ แล้วก็บางกระทุ่มพิทยาคม2หมายยาง
เที่ยวที่หนึ่งคู่ที่แปดแค่เรือยิง เป็นการพบกันที่
บางกระทุ่มพิทยาคม2บางกระทุ่มพิทยาคม2พิทยา2พิทยา2 2 3บางกระทุ่มพิทยาคม2 7 7 7 3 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 บางกระทุ่มพิทยาคม บพ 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 บางกระทุ่มพิทยาคม7บางกระทุ่มพิทยาคม 9
ตีทองไทยรอ เป็นฝ่ายชนะเที่ยวที่หนึ่ง
บุญ ถ้าหากว่าตนีบุญกันนีบุญ ไม่ทำเขาไว้ไม่ใช่ เขามีความสุข ไปเหนือความง่ายก็จะ แล้วแต่เป็นความอนาคต การทุนรัฐาแม่
ปีนั้นเนี่ยคือน้ำไม่มีเลยเหรอ
มีน้ำมีแต่ว่าคลองมันตื้นเขินมันเนี่ย
แข่งเรือไม่ได้
แข่งเรือไม่ได้
แล้วก็เลยไปเอาไม้มาเล่นกัน
แล้วก็เอาไม้มาเล่น
แข่งมาประมาณสักกี่ปีแล้วนะครับ
ก็ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2500 อ่ะสร้างศาลาเนี่ย ศาลาเนี่ย พ.ศ.
มีเรือเยอะอย่างนี้ไหม
2500 ฮะ
มีเรือเยอะไหม
ก็ตามหมู่บ้าน ก็ทั้งหมดมันนะ 19 หมู่บ้าน เดี๋ยวนี้มัน 20 หมู่บ้าน เขาก็เอามาหมู่ละลำ เอาของเมื่อก่อนเนี่ยวัดตายมมันเป็นในตำบลเนินกุ่ม มี 19 หมู่บ้าน ทีนี้ก็เอาพอประชุมกันทีก็ขอแรงตามแต่ละหมู่บ้านให้เอามาแข่งกันหมู่ละลำ ก็มี 19 ลำ ไม่เยอะอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มีการสืบสาน
บริษัทสืบสานมาก็นี่เนี่ย สืบสานก็มาเรื่อยๆ มาจนกว่า เดี๋ยวนี้เขาก็ยอมรับว่าทำได้ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวนี้เมื่อวันที่ 20 นี่เขาก็ให้ใบประกาศมาแล้วครับ เมื่อวันที่ 20 ไปกันยาเนี่ย ให้ใบประกาศมาแล้วว่า เราเป็นในวัฒนธรรมที่แท้จริง